เอาไว้ได้ตรงนี้ฮะ เหตุเกิดเที่ยงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี่ ไอ้หมอนี่นะครับ แล้วก็ตำรวจก็สืบสาวราวเรื่องไปจนจับกลุ่มตัวได้ จับกลุ่มตัวได้นะครับ ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ขโมยขโมยโทรศัพท์มือถือที่โรงแรมไปถูกจับได้ที่รีสอร์ท นายวันชัย แล้วก็ ไปตรวจสอบดูนะครับในบ้านก็พบของกลางทั้งโทรศัพท์มือถือที่ขโมยไปชุดที่สวมใส่แบบนี้เลยนะฮะในวันก่อเหตุ
อืม
และก็เอกเอกสารประจำตัวบัตรประชาชนใบขับขี่บัตร เอ ที เอ็ม บัตรกดเงินสดของผู้ชายอื่นๆอีกประมาณสามสิบกว่าใบฮะ ก็เลยสอบถามดู ปรากฏว่านายคนนี้รับสารภาพว่า บัตรประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม ใบขับขี่อะไรเนี่ยเป็นของคู่ขา เป็นของผู้ชายที่เคยมีอะไรกันตัวเองเนี่ยเป็นชายรักชาย
อืม เออ
เป็นชายรักชายแล้วก็เก็บของเขาไว้เป็นที่ระลึก